สวัสดีค่ะ พบกับเบนครั้งกับรายการ YLG Go Night นะคะ วันนี้เป็นเย็นๆประมาณบ่าย 4:34 น.ของวันที่ 19 ธันวาคม พุทธศักราช 2564 นะคะ วันนี้เบนใช้วิธีการอัดคลิปเช่นเคยนะคะไลฟ์ของเราจะได้ไม่มีการสะดุดนะคะ การอัดคลิปก็เป็นอัดล่วงหน้าเอาไว้นะคะ เรียกได้ว่าแทบจะเรียลไทม์เลยค่ะ อัดปุ๊บแล้วก็ลงปั๊บนะคะ ราคาทองคำตอนนี้เคลื่อนไหวอยู่ราวๆ 1,803 1,804 US dollar ounce ค่ะ ราคาทองคำสมาคม 96.5 ตอนนี้ซื้อเข้านะคะที่ 28,550 บาทต่อบาททองคำแล้วก็ขายออกที่ 28,650 บาทต่อบาททองคำนะคะ ราคา YLG ค่ะ คือด้วยความที่ราคาสมาคมอาจจะไม่ได้ขยับเรียลไทม์นะคะ แต่ว่าราคา YLG ขยับเรียลไทม์เพราะฉะนั้นตอนนี้ราคา YLG ซื้อเข้าที่ 28,695 บาทต่อบาททองคำแล้วก็มีการขายออกที่ 28,725 บาทต่อบาททองคำนะคะ นี่คือราคาทองคำณปัจจุบันแล้วก็เมื่อวานนี้ค่ะ เราคุยกันไว้นะคะ หลังจากที่ทองคำเนี่ยมีการผ่านระดับ 1,814 US dollar ounce ค่ะ โดยรวมทองคำปรับตัวสูงขึ้น มีโอกาสไถขึ้นต่อ ซึ่งเขาก็มีการไถขึ้นจริงๆนะคะ แล้วก็มีการปรับตัวสูงขึ้นทดสอบระดับสูงสุดได้แค่บริเวณ 1,820 ค่ะ แต่อย่างที่เตือนกันไว้ว่าราคาทองคำมาพร้อมกับสัญญาณในเชิงเทคนิคที่เป็นสัญญาณเชิงลบนะคะ ให้ระวังแรงขาย ซึ่งแรงขายก็เกิดขึ้นมาจริงๆค่ะทำให้ทองคำมีการปรับตัวลดลงจากระดับสูงสุดบริเวณ 1,820 เนี่ยลงมาจ่อแนวรับในโซนประมาณ 1,800 ต้นๆนะขณะนี้เบนขออนุญาตย้อนกลับไปดูปัจจัยพื้นฐานก่อนค่ะว่าที่มาที่ไปที่ทำให้ทองคำปรับตัวลดลงคืออะไรนะคะ ก่อนหน้าทองขึ้นไปแตะ 1,820 จากการที่ดอลลาร์สหรัฐอ่อนค่า จากการที่bond yield 10 ปีเขามีการร่วงลงค่ะ แต่หลังจากนั้นจะเห็นได้ว่าทองคำก็มีการปรับตัวลงส่วนหนึ่งคือแรงขายทำกำไรแรงขายทางเทคนิค อีกส่วนหนึ่งคือปัจจัยพื้นฐานค่ะ ปัจจัยพื้นฐานที่ว่าเนี่ยก็คือการเปิดเผยตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐที่ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีนะคะ เริ่มต้นที่ตัวเลขนี้ก่อนค่ะ เป็นตัวเลขราคาบ้านนะคะจาก S&P CoreLogic Case-Shiller นะคะ ซึ่งเขามีการเปิดเผยราคาบ้านค่ะ ปรากฏว่าเมื่อวานนี้นะคะ ราคาบ้านใน 20 เมืองของสหรัฐเนี่ยปรับตัวสูงขึ้น 18.4% ในเดือนตุลาคมค่ะ หลังจากที่พุ่งขึ้นประมาณ 19.1 นะคะ ถึงแม้ว่าจะเพิ่มขึ้นน้อยกว่าเดือนก่อนหน้า แต่ก็ถือว่าตัวเลขนี้นะคะ ออกมาเรียกได้ว่ามีการเพิ่มขึ้นนะคะ มีการเรียกได้ว่าไม่แย่เลยนะคะ เพราะฉะนั้นตัวเลขนี้เป็นตัวเลขส่วนหนึ่งที่ทำให้ดอลลาร์สหรัฐแข็งค่าแล้วก็กดดันทองคำเมื่อคืนนี้ อีกตัวหนึ่งค่ะ ถือได้ว่าปัจจัยเป็นปัจจัยที่กดดันทองค่อนข้างโดยตรงเลยนะคะ เพราะว่าเป็นตัวเลขที่มีการเปิดเผยออกมาประมาณหลัง4ทุ่มของเมื่อคืนนี้ค่ะ ตัวเลขที่ว่านี้จะเป็นตัวดัชนีภาคการผลิตจากเฟดสาขาริชมอนด์นะคะ ปรากฏว่าในเดือนธันวาคมเนี่ยตัวเลขดัชนีภาคการผลิตจากเฟดริชมอนด์มีการปรับตัวสูงขึ้นค่ะ สูงจากระดับ 12% 12 ในเดือนพฤศจิกายนนะคะ แต่ระดับ 16 จุดในเดือนธันวาคมค่ะ นอกจากจะฟื้นตัวดีขึ้นกว่าเดือนก่อนหน้าแล้วนะคะ แต่ว่าตัวเลขนี้เนี่ย ดีกว่าเดิมตรงที่สูงกว่าที่นักวิเคราะห์คาดการณ์ค่ะว่าตัวเลขดัชนีภาคการผลิตจะทรงตัวที่ระดับ 12 ในเดือนธันวาคม เพราะฉะนั้นตัวเลขที่ออกมาดีเกินคาดอยู่ในเกณฑ์ดีนะคะ เป็นปัจจัยส่วนหนึ่งที่ทำให้ตลาดกลับมาคาดการณ์อีกครั้งค่ะว่าเฟดน่าจะมีการเร่งขึ้นดอกเบี้ย วันนี้เป็นเอาตัวสัญญา Euro Dollar Future Spread ระหว่างตัวสัญญาเดือน January ปี 2022 กับสัญญาเดือนธันวาคมปี 2022 นะคะเอามาหักลบกันเป็น spread จะได้เห็นนะคะว่าตอนนี้สัญญา Euro Dollar Futures มีการ price in มีการกำหนดราคาการขึ้นอัตราดอกเบี้ยกี่ครั้งนะคะ เส้นเขียวขาวนี้นะคะเป็น spread นะคะ แล้วก็เส้นสีแดงนี้ก็คือหมายถึงไม่มีการเปลี่ยนแปลงดอกเบี้ยนะคะ แต่ปรากฏว่าจะเห็นได้ว่าเนี่ยค่ะเส้นสีขาวๆเนี่ยปรับตัวสูงขึ้นมาเรื่อยๆ จนระดับปัจจุบัน ตอนนี้ตลาด price in มีการกำหนดราคาการขึ้นดอกเบี้ยในปีหน้าถึง 3 ครั้งเรียบร้อยแล้วนะคะ นอกจากสัญญา Euro Dollar Futures แล้ว ถ้าไปดูตัว Fed Fund Futures นะคะ จะเห็นได้ว่าตอนนี้ Fed Fund Futures เนี่ยมีการ price in มีการกำหนดราคา มีการเรียกได้ว่าสะท้อนโอกาสในการขึ้นดอกเบี้ยนะคะ อย่างเร็วสุดก็คือเดือนมีนาปีหน้าค่ะ พอตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐออกมาดีกระตุ้นการคาดการณ์ว่าเฟดจะเร่งขึ้นดอกเบี้ยนะคะถึง 3 ครั้งในปีหน้า แล้วอาจจะมาเร็วสุดในเดือนมีนาปีหน้าด้วย ก็เลยเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้ดอลลาร์สหรัฐแข็งค่าขึ้น มีการฟื้นตัวขึ้นจากระดับต่ำสุด แล้วก็กดดันทองคำค่ะ อีกจุดหนึ่งที่สะท้อนให้เห็นมุมมองเชิงบวกเกี่ยวกับดอลลาร์สหรัฐในขณะนี้ จะเป็นตัวสถานะสุทธินะคะของบรรดา hedge fund ที่ถือตัวดอลลาร์ค่ะ ถ้าหากว่าเป็นสถานะซื้อสุทธินั่นแสดงว่า hedge fund มองบวกเกี่ยวกับดอลลาร์สหรัฐ มองว่าดอลลาร์จะแข็งค่าขึ้น แต่ถ้าหากว่าสถานะเป็นสถานะขายสุทธินะคะ ก็จะสะท้อนมุมมองเชิงลบต่อดอลลาร์อันนี้เป็นกราฟมาจากบูมเบิร์กเช่นเดียวกันค่ะเป็นการแสดงตัวสถานะสุทธินะคะของบรรดา hedge fund ย้อนหลังไปตั้งแต่ปี 2019 จนถึงปีปัจจุบันเลยนะคะ จะเห็นได้ว่าตัวสถานะสุทธิตอนนี้เป็นสถานะซื้อสุทธินะคะอยู่ฝั่งบนนะคะ ก็สะท้อนมุมมองเชิงบวกในหมู่ hedge fund ต่อดอลลาร์สหรัฐค่ะ แต่ point หลักก็คือตอนนี้นะคะ ปริมาณสถานะซื้อสุทธิเนี่ยแตะระดับสูงสุดนับตั้งแต่เดือนมิถุนาปี 2019 เลยค่ะ จากการคาดการณ์ว่าธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟดเนี่ยจะ tightening นโยบายการเงินจะดำเนินนโยบายการเงินในปีหน้าแบบเข้มงวดมากขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นปัจจัยเหล่านี้เองค่ะ ทั้งตัวเลขเศรษฐกิจที่ดีเกินคาด ทั้งการคาดการณ์ว่าเฟดจะขึ้นดอกเบี้ย 3 ครั้งในปีหน้าอย่างเร็วสุดในเดือนมีนาปีหน้านะคะ และสถานะซื้อสุทธิในบรรดาตัว hedge fund ที่เรียกได้ว่าแตะ high สุดในรอบ หลายปีนะคะ ก็เป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้ดอลลาร์สหรัฐมีการแข็งค่าขึ้นมาค่ะ อันนี้เป็นกราฟดัชนีดอลลาร์นะคะ เป็น time frame 30 นาทีเพื่อเห็น movement ของดอลลาร์ตอนนี้ ถ้าดูกันจริงๆแล้วเบนมองว่าดอลลาร์เองเขาก็ยังอยู่ในกรอบ sideway นะคะ หลังจากที่เขามีการ consolidate นะคะ เป็น triangle ในช่วงต้น breakout triangle บริเวณ 96.34 ก็ทำให้ดอลลาร์นะคะ กลับมาแข็งค่า แต่การแข็งค่าของดอลลาร์ณขณะนี้จะเห็นได้ว่าเขายังติดกรอบล่างที่ประมาณ 96.06 96 ถ้วนๆนะคะ ซึ่งตอนนี้เราใช้ 96.06 เนี่ยเป็นแนวรับสำหรับตัวดอลลาร์สหรัฐได้นะคะ กลับกันค่ะ พอ 96.06 ไม่หลุดนะคะ เขาก็เกิดการดีดตัวทดสอบกรอบด้านบน ซึ่งตอนนี้ค่ะ เขาติด barrier ฝั่งบนอยู่ที่บริเวณ 96.28 เพราะฉะนั้นดูดอลลาร์ง่ายมากค่ะตอนนี้ break out ด้านใดด้านหนึ่งจะมีทิศทางที่ชัดเจนมากขึ้นนะคะ ถ้าดอลลาร์แข็งทะลุ 96.28 ระวังทองลงนะคะ แต่ถ้าหากว่าไม่ผ่าน 96.28 เลี้ยวกลับมาแล้วหลุด 96.06 นะคะ แสดงว่าดอลลาร์เขาจะมีการอ่อนค่าลงมาต่อ ซึ่งจะเป็นปัจจัยหนุนทองคำนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าใครดูกราฟดอลลาร์เนี่ยค่ะแนะนำดู barrier ทั้งฝั่งบนฝั่งล่างนะคะ ก็คือ 96.28 ถึง 96.06 นะคะ แต่เมื่อวานนี้ค่ะจะเห็นได้ว่าดอลลาร์เขามีการฟื้นตัวขึ้นจาก low นะคะ โดยรวมก็แน่นอนค่ะมาจากการเปิดเผยตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐที่ออกมาดีเกินคาดนะคะ การคาดการณ์ว่าเฟดจะเร่งขึ้นดอกเบี้ยนะคะ ปัจจัยเหล่านี้เป็นปัจจัยสำคัญที่อยู่เบื้องหลังการปรับตัวลดลงของทองคำนะคะ ลงมาจ่อแนวรับในโซนประมาณ 1,800 ต้นๆนะคะ อีกตัวหนึ่งที่ไม่พูดถึงไม่ได้ค่ะ อาจจะเป็นหนึ่งปัจจัยที่ทำให้ทองคำยังสามารถยืนอยู่เหนือประมาณ 1,800 US dollar ounce ได้นะคะ ปัจจัยนี้มาจากอีกหนึ่งตลาดค่ะ ตลาดคริปโตเคอเรนซีที่หลายๆคนมองว่าจะเป็น gold digital gold นะคะ ตอนนี้จะเห็นได้ว่า digital gold อย่าง Bitcoin เองก็ถือว่ามีการปรับตัวลดลงค่อนข้างแรงค่ะ โดยเฉพาะเมื่อวานนี้นะคะ Bitcoin ปรับตัวลดลงเนี่ยมากถึง 7.2% ในวันอังคารนะคะ แล้วก็ตอนนี้ Bitcoin เนี่ยลงมาเคลื่อนไหวต่ำกว่าเส้นค่าเฉลี่ย 200 วันด้วยนะคะปัจจัยสำคัญที่อยู่เบื้องหลังการปรับตัวลดลงของ Bitcoin ส่วนหนึ่งน่าจะเป็นเรื่องของปัจจัยทางเทคนิคค่ะ หลังจากที่เขาหลุดแนวรับนะคะ แล้วก็ตัวเร่งอีกตัวหนึ่งค่ะ Bloomberg เขาเปิดเผยมาแบบนี้ค่ะ สาเหตุสำคัญที่ทำให้ Bitcoin เนี่ยลงมาค่อนข้างแรงก็เนื่องจากมีเทรดเดอร์นะคะ เขาบอกเลยนะคะว่ามีเทรดเดอร์มากกว่า 165,000 รายถูก liquidity สถานะถูกปิดสถานะเพื่อชำระบัญชีในช่วง 24 ชั่วโมงที่ผ่านมาค่ะ ซึ่งเท่ากับว่านะคะมีสถานะเนี่ยถูกปิดมีมูลค่าประมาณ 524 ล้านดอลลาร์ ก็เลยเป็นอีกจุดหนึ่งที่trigger ตัว Bitcoin ให้ปรับตัวลงแรงค่ะพอคริปโตเคอเรนซีอย่าง Bitcoin เองอย่างตัวอื่นๆเองมีการปรับตัวลดลงก็เลยมีกระแสเงินทุนไหลกลับเข้าสู่ตลาดทองคำส่วนหนึ่งนะคะ เป็นปัจจัยที่ช่วยพยุงทองคำเอาไว้ แต่โดยรวมค่ะ ปัจจัยที่ส่งผลกับทองมากที่สุดตอนนี้ยังต้องดูเหมือนเดิมค่ะว่าดอลลาร์เคลื่อนไหวเป็นอย่างไรนะคะ เชื่อได้ว่าดอลลาร์เนี่ยใกล้จะ break out กรอบด้านใดด้านหนึ่งแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นดูกราฟนี้ดีๆนะคะ แนะนำติดตามแนวต้านแนวรับของดอลลาร์ดีๆ เพราะว่าน่าจะเป็นส่วนหนึ่งที่ชี้นำทิศทางราคาทองคำได้นะคะ ปัจจัยที่เราต้องติดตามวันนี้ค่ะ วันนี้มีการเปิดเผยตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐเวลาประมาณ 2 ทุ่มครึ่งนะคะ จะมีการเปิดเผยสต็อกสินค้าคงคลังภาคค้าส่ง รวมถึง 4 ทุ่มนะคะ จะมีการเปิดเผยยอดทำสัญญาขายบ้านที่รอปิดการขายประจำเดือนพฤศจิกาค่ะ ก็ต้องดูว่าตัวเลขออกมาดีเกินคาดหรือว่าแย่เกินคาดเช่นเดิมนะคะ ถ้าหากว่าออกมาดีเกินคาด ดอลลาร์ก็มีแนวโน้มได้รับแรงหนุนกดดันทอง กลับกันถ้าหากว่าตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐออกมาแย่เกินคาดนะคะ ดอลลาร์อาจจะมีโอกาสอ่อนค่าแล้วก็หนุนทองคำได้นะคะ นี่คือสิ่งที่ต้องติดตามวันนี้ แต่เชื่อได้ว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดค่ะ ยังเป็นเทคนิคของตัวราคาทองคำเองนะคะ วันนี้เบนเปิดกราฟจาก Trading View เหมือนเดิมนะคะ เป็น Time Frame 1 ชั่วโมงเช่นเดียวกันนะคะ เมื่อวานนี้เราคุยรายละเอียดในหลาย ๆ จุด โดยเฉพาะสัญญาณเชิงลบสัญญาณ Negative นะคะที่เกิดขึ้นในชาร์ต แล้วก็เป็นจุดที่ทำให้เราต้องระมัดระวังการปรับตัวขึ้นของทองคำเมื่อวานนี้ค่ะ ซึ่งสัญญาณเมื่อวานนี้ก็ถือว่าไม่หลอกเลยนะคะ เพราะว่าพอราคาทองคำหลุด pattern rising wedge นะคะ นี่คือ pattern rising wedge ที่เราคุยกัน เมื่อวานนี้เราคุยกันตอนที่ทองคำเนี่ยเขาขึ้นมายืนอยู่แถวๆประมาณ 1,814 ยังคุยกันอยู่เลยค่ะว่าแนวต้านจะอยู่บริเวณ 1,820 กว่าๆนะ แต่ด้วยความที่เขามี rising wedge นะคะ ซึ่งเป็น pattern ที่บ่งชี้ว่าราคาขึ้นมาด้วยโมเมนตัมนะคะ ด้วยแรงที่ชะลอตัวลง ไม่ใช่แค่มี rising wedge เท่านั้นนะคะ เพราะว่าตัว RSI เองก็มีสัญญาณ RSI bearish divergence เกิดขึ้นต่อเนื่องนะคะ รวมถึง MACD line เองก็เกิด bearish divergence เช่นเดียวกันนะคะ เพราะฉะนั้นปัจจัยเหล่านี้เองค่ะ เป็นปัจจัยสำคัญที่ trigger ที่ทำให้นักลงทุนนะคะ มีการขายทำกำไร มีแรงขายทางเทคนิคสลับออกมาค่ะ จุด trigger จริงๆที่ทำให้ทองคำร่วงลงมาเมื่อวานนี้นะคะ ก็คือการที่เขาหลุดกรอบ rising wedge นะคะ บริเวณ 1,810 ก็เท่ากับว่าราคาเนี่ยเข้าสู่โหมดของการพักตัวแล้วนะคะ จุดหนึ่งนะคะที่ทองคำเขากำลังลงมาทดสอบก็คือเป็นแนวรับระยะสั้นที่เราคุยกันไว้เมื่อวานในโซนประมาณ 1,800 ต้นๆแถวๆประมาณ 1,802 ถึง 1,805 นะคะ ตอนนี้ดูเหมือนราคายังคงพยายามจะปรับตัวลงต่อนะคะ ยังมีการไถลงมาเรื่อยๆนะคะ เพราะฉะนั้นค่ะ ถ้าถามว่าเป้าการปรับตัวลงของทองคำตอนนี้อยู่ที่ตรงไหนนะคะ เดี๋ยววันนี้เบนจะวัดแนวรับโดยการใช้ Fibo Retracement นะคะ รวมถึง Fibo Expansion ด้วยนะคะเบนขออนุญาตวัดแนวรับก่อนโดยการใช้ Fibo Retracement นะคะเบนใช้เป็น Fibo Retracement สีชมพูชมพูนี้วัดแนวรับนะคะ โดยเริ่มต้นลากจากโลของทองคำบริเวณ 1,783 ก็คือเป็นจุดเริ่มต้นของชุดขึ้นล่าสุดนะคะ ไปจนถึง high ของเขาบริเวณ 1,820 เพื่อหาการ retracement ของราคานะคะ ซึ่งเราจะได้แนวรับ 2-3 แนวที่น่าสนใจก็คือโซนแนวรับเป็น Fibo retracement 38.2% ถึง 61.8% นะคะ ในโซน 1,806 เนี่ยหลุดมาแล้วค่ะ ตอนนี้ทองคำเขาอยู่ในโซนประมาณ Fibo retracement ที่ 50% ถึง 61.8% ในโซนประมาณ 1,802 ถึง 1,797 นี่คือแนวรับนะคะ ถ้าทองคำมีการไถชุดนี้จบเรียบร้อยแล้วเนี่ย เชื่อได้ว่าชุดถัดไปจะมีการ rebound ขึ้น เป็นการดีดตัวขึ้นระยะสั้นๆค่ะ เบนแนะนำให้รอเลยค่ะ ตี Fibo รอเลยนะคะ ว่าเขาจะมีจุดดีดตัวอยู่เท่าไหร่นะคะ แน่นอนค่ะแนวต้านสำคัญตอนนี้ high เดิมกลายเป็นต้านแล้วนะคะ 1820 จะเป็นแนวต้านสำคัญในขณะนี้ แต่โดยรวมถ้าหากว่าเกิดการดีดตัวขึ้นไป ไม่ผ่าน 1,820 เนี่ยเขาอาจจะมีการลงมาอีกรอบหนึ่งเพราะฉะนั้นเรามาตี Fibo กันดีกว่าค่ะเพื่อหาแนวต้านระยะสั้นเผื่อใครที่ปล่อยของไม่ทันเมื่อวานนี้นะคะคำแนะนำของเบนก็คือใช้ Fibo Retracement เช่นเคยค่ะเวลาเราวัดแนวต้านนะคะเราก็ไปคลิกอันแรกที่ High ก่อนนะคะที่ 1,820 แล้วก็มาวางไว้ที่ Low ของทองคำบริเวณ 1,801 เพื่อหา Fibo Retracement ที่ 38.2% ถึง 61.8% ค่ะเพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าหากว่าราคาไม่มี low ใหม่ต่ำกว่า 1,801 นะคะแนวต้านที่เป็นจุด rebound จุดปล่อยของระยะสั้นจะอยู่ในโซนประมาณ 1,808 นะคะจนถึงระดับประมาณ 1,816 US dollar ounce ค่ะนี่คือโซนแนวต้านทั้งหมดนะคะกลับกันค่ะจุดที่ผ่านแล้วสดใสจริงๆนะคะก็คือพักจบแล้วเนี่ยพร้อมดีดเลยก็คือต้องรอให้เขาผ่าน 1,820 เท่านั้นค่ะถ้าผ่าน 1820 เนี่ยคิดว่าสวยนะคะคิดว่าทองคำมีโอกาสปรับตัวขึ้นต่อไปหาแนวต้านบริเวณ 1,833 1,838 นะคะ point คือตอนนี้ค่ะคำถามคือชุดลงจบหรือยังนะคะดังนั้นงานของเราก็คือต้องรอขยับ Fibo เพื่อหาแนวต้านอยู่เสมอนะคะถ้าหากว่าราคามี low ใหม่ต่ำกว่าประมาณ 1,801 เนี่ยเบนแนะนำให้ทุกคนเนี่ยขยับแนวรับชุดนี้ ขยับ Fibo ชุดนี้นะคะเพื่อหาแนวต้านอยู่เสมอนะคะแล้วก็ในโซนของแนวรับก็แนะนำรอดูในโซนประมาณ 1,797 1,798 จนถึงระดับประมาณ 1,792 US dollar ounce ค่ะนี่คือจุดซื้อสำหรับนักลงทุนที่อยากจะแบ่งไม้นะคะจุดแนวรับสำคัญดีกว่าค่ะจุดที่จะทำให้ราคาเนี่ยเสียทรงนะคะจริงๆยังใช้แนวเดิมกับเมื่อวานเลยค่ะถ้าหากว่าทองคำมีการหลุดแนวรับระดับ 1,782 1,784 เนี่ยจะทำให้ก้อนนี้นะคะจะไม่ใช่การแฟลตออกข้างแล้วนะคะจะเป็นการปรับฐานที่มีโอกาสลึกมากยิ่งขึ้นเพราะฉะนั้นการหลุด 1,782 1,784 ถือว่าฝั่งซื้อต้องระวังนะคะเพราะว่ารับถัดไปเนี่ยจะอยู่ในโซนประมาณ 1,771 ถึง 1765 เลยนะคะนี่คือฝั่งข้างล่างเพราะฉะนั้นยังเก็งกำไรในกรอบนี้นะคะยังต้องรอดูว่าชุดนี้จบหรือยังนะคะเราเป็นเชื่อว่าปัจจัยทางเทคนิค oscillator ต่างๆเนี่ยจะช่วยในการตัดสินใจได้นะคะอย่างเช่นเมื่อวานนี้เนี่ยถ้าเราเห็นสัญญาณ bearish divergence เกิดขึ้นนะคะถ้าเราเห็นกรอบ rising wedge เกิดขึ้นเนี่ยก็เป็นสัญญาณที่ทำให้เราต้องระมัดระวังนะคะซึ่งก็แรงขายก็มาจริงตามที่คาดการเอาไว้นะคะนี่คือเรื่องของ Gold Spot ค่ะทีนี้สลับมาดูตัวค่าเงินบาทกันบ้างค่ะ บาทยังคงแกว่งตัวในกรอบเดิมเลยนะคะเป็น Channel ที่ตีกันไว้ตั้งแต่เมื่อวานค่ะก็คือเมื่อวานนี้เรามอนิเตอร์แนวรับในโซนประมาณ 33.47 ถึง 33.43 นะคะ ถ้าหากว่าตัวค่าเงินบาทยังทรงตัวอยู่เหนือจุดนี้เนี่ย บาทก็จะมีการดีดตัวขึ้นในช่วงสั้น ซึ่งบาทเขาก็ดีดตัวขึ้น แล้วก็ทดสอบกรอบแนวต้านของเราด้วยนะคะ แนวต้านเมื่อวานนี้เนี่ยเราเล็งๆกันไว้แถวๆประมาณ 33.60 ถึง 33.68 เข้าไปได้แค่ประมาณ 33.63 ไม่ผ่านแล้วก็กลับลงมา retest ฝั่งข้างล่างอีกครั้งหนึ่ง เพราะฉะนั้นแนะนำให้นักลงทุนใช้กรอบนี้ในการลงทุนค่าเงินบาทค่ะ เชื่อได้ว่าเขากำลังออกข้างนะคะ การ break out กรอบด้านใดด้านหนึ่งก็จะทำให้ทิศทางค่าเงินบาทชัดเจนมากยิ่งขึ้นค่ะ ผ่าน 33.63 เนี่ยน่าจะมีการแข็งอ่อนต่อนะคะ ต้านถัดไปก็คือ 13368 นะคะ แล้วก็ต้านสำคัญจุดหนึ่งอยู่ที่ประมาณ 33.81 33.85 นะคะการแข็งหลุดระดับ 33.43 จะทำให้บาทมีโอกาสแข็งค่าต่อ รับสำคัญณจุดนี้คือ 33.39 ค่ะ การหลุด 33.39 เนี่ยจะเท่ากับว่า upside corrective ชุดนี้จบแล้วนะคะ บาทจะมีโอกาสแข็งค่า โดยจุด confirm การแข็งของบาทจริงๆเนี่ยจะอยู่ในโซนประมาณ 33.24 33.29 ซึ่งถ้าหลุดโซนนี้ค่ะ เตรียมตัวรับบาทแข็งนะคะ แนวถัดไปที่เป็นวัดได้เนี่ยคือประมาณ 33.10 เลยนะคะ เพราะฉะนั้นบาทกำลังรุ้นอยู่ค่ะว่า เขาจะมีการเบรกฝั่งไหนนะคะ เพราะฉะนั้นจับตาโซนนี้อย่างใกล้ชิดสำหรับตัวค่าเงินบาทนะคะ ส่วนราคาค่ะ ตอนนี้เขากำลังหาฐานอยู่นะคะกำลังจะจบชุดลงล่าสุดอยู่นะคะ ในขณะเดียวกันค่ะ oscillator ตอนนี้ก็ยังไม่มีสัญญาณซื้อชัดเจนนะคะ อาจจะดูอย่างนี้ก็ได้ค่ะทุกท่านคะ อาจจะดูว่าถ้าหากว่าค่าเงินตัว spot gold นะคะมีการทำ lower low แล้วพอ RSI เนี่ยอาจจะทำ frame 1ชั่วโมง 30 นาทีเนี่ยเขาไม่ได้มีการทำ lower low ด้วยนะคะ ถ้ามีการก่อตัวของสัญญาณ bullish divergence เมื่อไหร่ค่อยเข้าซื้อก็ได้นะคะ ตอนนี้ก็ใจเย็นๆก่อนนะคะ รอให้เขาตั้งฐานให้จบก่อนนะคะ แล้วค่อยแหย่ๆไม้เข้าไปนะคะ ที่สำคัญค่ะสัปดาห์นี้เหลือเวลาในการลงทุนแค่ไม่กี่วันแล้วนะคะ วันนี้เป็นวันที่ 9 นะคะ ตลาดเนี่ยจะเปิดไปจนถึงวันที่ 31 นะคะ แต่ว่าปริมาณการซื้อขายอาจจะเบาบางลงมาเรื่อยๆนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยความผันผวนของราคาอาจจะเพิ่มขึ้นจากวอลลุ่มที่น้อยลงด้วย ดังนั้นทุกท่านก็ควรจะระมัดระวังในการลงทุนมากยิ่งขึ้นนะคะ ดังนั้นเดี๋ยวรอดูด้วยกันค่ะว่า เขาจะมีโลต่ำกว่าประมาณ 1,801 หรือไม่นะคะ จุดแรกก็คือรอขยับฟิโบชุดนี้นะคะ ถ้าหากว่ามีโลใหม่เพื่อหาแนวต้านแนวการดิดตัวในระยะสั้นๆนะคะ แต่แนวรับของเขาจริงๆเนี่ยจะอยู่ในโซนประมาณ 1798 1792 นะคะ รับสำคัญคือ 1782 1784 นะคะ หลุดโซนนี้จะไม่ใช่การแฟลตออกข้างแล้วนะคะ จะเป็นรูปแบบการปรับฐานที่มีโอกาสลึกมากยิ่งขึ้น มีโอกาสลงมาถึงประมาณ 1771 1765 เลย เพราะฉะนั้นหลุดจุดนี้ค่ะ ต้องระมัดระวังในการเข้าซื้ออย่างใกล้ชิดนะคะ อาจจะรอดู oscillator ค่ะ เช่นเคยนะคะ ถ้าเริ่มมีbull div เมื่อไหร่ ก็ให้เข้าซื้อก็ได้นะคะ ดีดตัวขึ้นไปตราบใดที่ยังไม่ผ่าน 1820 เป็นแนะนำว่าปิดก่อนดีกว่าค่ะ เพื่อความปลอดภัยนะคะ แนวต้านก็อย่างที่เรียนค่ะ รอวัดนะคะจากชุดนี้นะคะ แต่ตอนนี้ถ้าไม่มี low ต่ำกว่า 1801 เนี่ยเชื่อได้ว่าแนวรับจะอยู่ในโซนประมาณ 1,810 นะคะ 1,812 นะคะ ไม่น่าจะเกิน 1,816 แล้วก็มีการย่อตัวลงมาอีกรอบหนึ่งนะคะ นี่คือเทคนิคสำหรับตัว Spot Gold แล้วก็ตัวค่าเงินบาทค่ะ ก่อนจะลากันไปวันนี้นะคะ เป็นขอฝากโปรโมชั่นดีๆของ YLG เช่นเคยค่ะ ตอนนี้วางเงินเหลือประกัน 50,000 สามารถซื้อขายทองคำแท่ง 99.99 ได้ 1 กิโล 96.5 ได้ 60 บาททองนะคะ ใครเทรดในตลาด TFEX ก็สามารถมาเปิดพอร์ตลงทุนกับ YLG Futures ได้ค่ะ ตอนนี้มีโปรโมชั่นลดค่าคอมมิชชั่น 80% ทุก Product นะคะ ไม่ว่าจะเป็น Set 50 Index Futures Gold Online Futures นะคะ จะ Block Trade Single Stock หรือ USD Futures ก็ลดค่าคอม 80% ไปเลยค่ะ ถ้าใครสนใจเทรดในตลาด CME ค่ะ ตลาดอนุพันธ์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะคะ ก็สามารถจะมาเปิดพอร์ตลงทุนกับ YLG Futures ได้ค่ะ สามารถซื้อขายนะคะ สินค้าในตลาด CME Group ไม่ว่าจะเป็น Gold Comex นะคะ ตัว Indices Futures ไม่ว่าจะเป็น S&P 500 Futures Dow Jones Futures นะคะ Crude Oil Futures ก็มี Bitcoin Futures ก็มีค่ะ สนใจก็สามารถมาเปิดพอร์ตลงทุนกับ YLG Futures ได้นะคะ ใครออมทองค่ะ www.ylggoldsaving.com นะคะ ออมได้ทุกที่ทุกเวลาค่ะ เริ่มต้นออม 100 บาทเท่านั้นนะคะ แล้วก็เลือกออมได้ทั้งรายวันทั้งรายเดือนค่ะออมได้ในราคาเรียลไทม์แถมไม่มีวันหยุดด้วยนะคะ สามารถออมได้ตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์เลยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะเบนขอจบการรายงานเพียงเท่านี้ค่ะ เราพบกันใหม่วันพรุ่งนี้นะคะ สวัสดีค่ะ